สวัสดีค่ะ แม่หมอเบสจากช่องchaowatarotนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปภาพรวมดวงเดือนกุมภาพันธ์ของราศีมังกรนะคะ มาช้าหน่อย ก็คือนับตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเหมือนเดิมวันที่ 22 ธันวาจนถึง 19 มกรานะคะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นภาพรวม แล้วก็ความรักของแต่ละสถานะเนาะ ก่อนอื่นขอไปจับชามเล่นๆนะคะว่ามันอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับเราบ้างไหมช่วงนี้ มีอะไรบ้างเนี่ย graduate มีขวดนมด้วย ขวดนมเด็ก ใครเลี้ยงเด็กอยู่ไหมคะ มีลูกกำลังเป็นพ่อแม่มือใหม่ก็ได้นะ คุกบุ๊ก ทำอาหาร กำลังเรียนทำอาหาร หิมะ ไปญี่ปุ่น ไปเกาหลี เล่นหิมะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า วางแผนจะไปก็ได้ ใครเรียนจบหรือกำลังตั้งใจเอาใบปริญญาอยู่นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเราพวกเหล่านี้ แล้วขอมาดูช่วงเดือนกุมภาเด่นอะไร ราศีมังกร The Hermit Two of Cups แล้วก็ The Emperor นะคะ ก็มันเหมือนค่อนข้างเด่นว่าเราตั้งใจกับการทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ บางคนเนี่ยวางแผนจะเปิดธุรกิจทำแบรนด์เป็นของตัวเอง เราก็ศึกษาขั้นตอนละเอียดลงลึกทุกอย่างทุกกระบวนการผลิต หรือตลาดหรือเทรนด์อะไรต่างๆ ที่แบบเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราสนใจกำลังจะทำในอนาคตนะคะ มันเหมือนเราตั้งใจกับสิ่งนี้มาก บางคนวางแผนอะไรใหญ่ๆในชีวิตเลย ใหญ่ๆแบบว่าการงานที่แบบทำธุรกิจข้ามประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ ธุรกิจข้ามชาติข้ามประเทศที่แบบทำทีเดียวคือดังมีชื่อเสียงเลยอะไรเงี้ย อาจจะมีความคิดประเภทนี้ได้ หรือถ้าไม่ถึงขั้นนั้นก็อาจจะเป็นเชิงที่แบบว่า วางแผนทำให้เพิ่มมูลค่าเพิ่มผลตอบแทนกำไรของสิ่งที่เรากำลังทำมากขึ้นนะคะ บางคนวางแผนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินบ้านรถหรืออะไรเงี้ย การใช้เงินคืออาจจะต้องใช้เยอะ แล้วก็ บางคนอาจได้พบรัก หรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักก็ได้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ากับคนเนี้ย มันแบบมันคุ้นเคย มันช่วยเหลือ หรือว่าคอย support คอยเป็นกำลังใจ เป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษาให้กันได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนละเพศตรงข้ามกันก็ได้นะคะ เป็นเพศเดียวกันก็เป็นไปได้ แล้วมันเป็นไพ่ผู้ใหญ่ขึ้นมาสักสองใบเนี่ย อาจเป็นไปได้ว่า ช่วงเนี้ยเราอาจจะต้องทำงานกับต่างชาติต่างประเทศหรือว่า ทำงานกับคนที่สูงอายุสูงวัยกว่าเรา แต่มันดูค่อนข้างเยอะ สูงกว่าเยอะเลยนะคะ5 ปี 10 ปี ต้องทำงานกับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นหมอ ทำเป็นเกี่ยวกับผู้สูงอายุดูแล นะคะ อย่างนั้นก็ได้ หรือทำงานที่แบบว่า ทางการมาก ต่อมามาเจาะเรื่องความรักนะคะ ดูสถานะโสด ราศีมังกรเป็นยังไงบ้าง ขอดูที่ผ่านมาก่อน สองถ้วยโหซ้ำเลย double แปดดาบ The Fool สองไม้ ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเสียงน้องหมาของแม่หมอเอง มันนอนกรน ก็ ทำไมเหมือนบางคนได้เจอคนที่ชอบคนที่รู้สึกดี แต่เหมือนมันติดปัญหาอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ทั้งสองฝ่ายอาจจะเข้าใจกันก็ได้นะว่า เรา ตอนนี้ก็คุยกันไปแบบนี้ก่อนไหม ยังไม่ต้องแบบจริงจังมาก ยังไม่ต้องจริงจังในที่นี้อาจจะเป็นเชิงที่ว่า อยากให้ต่างฝ่ายต่างแบบ มั่นคงกว่านี้ก่อน <laughs> เสียงกลคือแบบ นะคะ แล้วอาจจะพูดเข้าใจกันว่า ก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ ยังไม่ได้วางแผนว่า จะคบกันชัดเจนไหมหรืออะไรเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็มันอาจจะมีฝ่ายหนึ่งก็ได้นะที่รู้สึกว่า ดูจริงจังน้อยกว่า แล้วทำให้ ความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ไปไหนสักที ถึงแม้ทุกวันนี้ก็ยังคุยได้เจอ ได้อะไรด้วยกันตลอด หรือบางคนเป็น friend with benefit ก็ได้นะคะ แล้วมันเหมือนแบบ ก็เป็นได้แค่เนี้ย ยังไม่ได้แบบมีการก้าวข้ามผ่านสถานะอะไร โอเค แล้วเดือนกุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้าง สามถ้วย Nine of Coins ห้าดาบ The Fool The Fool ขึ้นอีกแล้ว ก็ยังคงเหมือนเดิม คือมันเหมือนอารมณ์ที่แบบว่าเหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็น เนี่ย มันค่อนข้างเดทเป็น friend with benefit มาก ๆ เลยนะคะ มีการตกลงกันชัดเจนว่า ก็เป็นแบบนี้แหละ เราโอเคกับการที่เป็นแบบนี้ สบายๆ เรื่อยๆ ว่างก็มาเจอมานัดแนะกันอะไรก็ว่าไปอะนะคะ ต่างฝ่ายต่างแบบ ยุ่งยุ่ง เรื่องชีวิตเรื่องงานของตัวเอง กำลังจะทำธุรกิจกำลังจะลงทุนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย หรือไม่ก็เป็นช่วงที่อยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมคนในชีวิตของเรา สบายๆเลย ยังไม่ได้แบบไปโฟกัสความรักอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะบางทีมันรู้สึกว่า เรื่องชีวิตตอนนี้มันก็ยุ่งมากพอแล้ว อยากพอมีเวลาก็อยากที่จะไปเที่ยวเล่น อยากไป hang out อะไรเงี้ยมากกว่า เนาะ โอเค ก็ประมาณนั้นนะคะ มีราศีอะไรบ้างของเขา Gemini มิถุน Leo สิงห์ Pisces มีน ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสด ราศีมังกร วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมังกร มาเช็คพลังงานที่ผ่านมา ความรักเป็นยังไง เพื่อเช็คชัวร์ว่ามันตรงกับเรา Page of Swords ห้าถ้วย เจ็ดมา เออแปดไม้ Ace of Pentacles มันเป็นไพ่ที่ มันดูมีความวุ่นวาย ความที่แบบ ไม่ลงตัวหรือผิดหวังเศร้า ทำไมไม่ค่อยว่างมาคุย ทำไม หาเวลามาเจอกันยากจัง อะไรเงี้ย นะคะ บางคนมาเจอกันทีต้องมีเรื่องอื่นเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนยังนึกถึงคนเก่าๆ จะเป็นเราหรือคนที่เราคุยก็ได้ คนที่เรานึกถึงก็ได้ มันสามารถสลับกันได้นะคะ vice versa มันก็เลยความสัมพันธ์ก็ยังเป็นแบบเนี้ย มันมีบ้างบางช่วงที่พัฒนา บางช่วงที่มันดูดีมากๆ แต่บางช่วงก็ดูนิ่งเหลือเกิน นะคะ มันยังดูขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะ แล้วในช่วงเดือนกุมภาเป็นยังไงบ้าง สองดาบ Knight of Swords Ten of Swords The Lovers มันดูเหมือนมีการตัดใครบางคนออกไปได้เลยนะคะ อย่างเช่น เหมือนความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าลังเลหรือแบบว่า ไม่มั่นใจอะ่ะ มีแนวโน้มจะถูกตัด เราไปเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเปิดตัวเลือกเปิดให้คนอื่นเข้ามาคุยมากขึ้นนะคะ เหมือนพยายามตัดความสัมพันธ์ที่มันลังเลสับสนไม่ชัดเจนออกไป เพื่อเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้ไปมากกว่านี้แล้ว รู้สึกไม่ไหวแล้วนะคะ บางคนอะคือช่วงก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ว่าพอในช่วงกุมภามันเริ่มมีปัญหา เริ่มมีอะไรเข้ามามากขึ้นทำให้รู้สึกว่ามันไปต่อน่าจะยากนะคะ มันก็เลยเหมือนเลือกที่จะ move ไปจากคนเนี่ยมากกว่า แล้วก็ไม่ใช่เราไม่มีใครเข้ามานะ อาจจะแบบเจอคนใหม่เข้ามาอย่างรวดเร็วแบบทันทีที่เราตัดคนเก่าได้เลยก็ได้นะคะ แต่คือเราบางทีอาจจะไม่ได้คิดมาก่อนหรอกว่า เราจะเจอคนใหม่หรือคนที่ดีกว่าอะไรยังไง แต่แค่ให้ระวังว่าถ้าช่วงแรกกับใครก็ตามอะค่ะ ถ้ามันแบบเพิ่งคุยได้ไม่นานก็อย่าเพิ่งให้ใจเอาใจลงไปเล่นเยอะ เผื่อไว้บ้าง เผื่อใจไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรแรกๆมันก็ดีหมดแหละ ยกเว้นคนที่แบบจะอยู่ไประยะยาวก็ตามนั้นนะคะ ก็ดูไปตามการกระทำเขา มันสม่ำเสมอหรือเปล่า เนาะ โอเค ดูราศีของเขามีอะไรได้บ้าง Gemini มิถุน Cancer กรกฎ Virgo กัน ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมังกร วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คนมีคู่ราศีมังกร มาเช็คพลังงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง Nine of Wands Wheel of Fortune สี่เหรียญ The Magician คนมีคู่ก็ดูดีเลยนะคะ บางคู่ก็เปิดตัวชัดเจนแล้ว บางครั้งก็อาจจะหึงหวงแฟน หึงหวงคู่กันบ้าง มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ดูดีเลย คุยกันถูกคอ พัฒนาได้ดี อันนี้สำหรับแบบแรกนะคะ แบบที่สองเนี่ย ถ้าสมมติใครที่ยังไม่ได้แบบ คบกันมานานมากอะ มันเหมือนยังดูไม่ชัดเจนอยู่ ยัง มีความที่แบบยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปจบลงตรงจุดไหน รู้สึกว่าอีกฝ่ายยังกักกักความรู้สึกหรือการกระทำอยู่ ยังไม่ได้แสดงออกมาเต็มร้อยนะคะ อาจจะมีความรู้สึกนั้น บางครั้ง อาจจะพูดเยอะกว่าการกระทำ ไม่ค่อยแสดงการกระทำออกมาให้เห็นเท่าไหร่ อย่างเช่นพูดว่า รักมากแต่การกระทำคือแบบเฉยๆหรืออะไรเงี้ยนะคะ แล้วมาดูเดือนกุมภาคนมีคู่เป็นยังไง The Moon 6 เหรียญ 9 เหรียญ 7 ถ้วย เหมือนมีวางแผนทำอะไรบางอย่างเลยนะคะ ถ้า ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคนมีคู่กับคนที่คบนานแล้ว แล้วแบบอายุเริ่มมากแล้วอะ ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ลงตัวในเรื่องความมั่นคงการงานหรืออะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า มันยังเป็นครอบครัวกันไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะมีการวางแผนเริ่มพูดถึงการมั่นหมายถึงการที่จะแบบเป็นครอบครัวด้วยกันหรือขยับไปอีกสเต็ปหนึ่งได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่แบบคบกันมานานแล้วนะ แต่ถ้าสำหรับ คนที่ยังไม่ได้นานมากนะคะ มองว่า มันก็เฉยๆเรื่อยๆ อาจจะยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยไปได้ไม่สุด ขึ้นก็ขึ้นไม่สุดลงก็ลงไม่สุดมันกลางๆเรื่อยๆเฉยๆ ดูไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ นะคะ แต่มันก็ยังคงไปต่อได้แหละ แต่แค่มีบ้างบางครั้งที่รู้สึกว่า เขาก็ไม่เห็นแสดงอะไรออกมาเลย เหมือนมีแค่คำพูดหรือความคิดที่จะทำแต่ยังไม่ได้ action อะไร ดูนิ่งๆเฉยๆ คือบางทีอาจจะไม่ค่อยรู้ความรู้สึกเท่าไหร่นะคะว่าคิดยังไง เพราะว่าการกระทำก็ไม่ชัดเจนอีกแล้ว ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็คือไม่ได้แย่หรอกแค่บางครั้งก็มีหงุดหงิดกันบ้าง เป็นปกติ แต่ถือว่ายังไปต่อได้นะคะ ยังไปต่อได้ แค่บางทีถ้ามีอะไรที่แบบ คับข้องใจหรือรู้สึกว่า มันสงสัยเลยเนี่ยก็อยากให้คุยกันตรงๆไปเลยนะคะ ไม่ใช่แบบไปคิดเองเอาเองเองเออเองอยู่ เนาะ โอเค ขอดูราศีของเขานะคะ มีราศีอะไรบ้าง Gemini มิถุน Cancer กรกฎ Virgo กันย์ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ราศีมังกร ใครสนใจดูส่วนตัวเป็นดวงของตัวเองทักไลน์มาตามด้านล่างได้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ